ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ ไปชมเพลงกันเลยครับ อ้าวลืม intro มา
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วนะดูดิ โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับผมช่องบังซิบรอแซะรูนะครับก็วันนี้เรา จะไปพาพี่ยักษ์ไปลอง GPS นะ GPS คัน Xmax ของพี่ยักษ์ แกไปรออยู่ปั๊มแล้วแหละ วันนี้ขี่น้องบูด พี่ยักษ์ไปนะ แกไปรออยู่ปั๊มบางจาก สงสัยตอนนี้แกบ่นแล้วมั้ง <laughs> ไปช้าหน่อยหากล้องเพิ่งเจอนะ ไม่รู้แกจะบ่นให้ไหม อันนี้ก็น้องบูดนะครับสเต็ปก็ น่าจะ66ชัก5นั่นแหละ อุ๊ย รถดับ โอ้โห โอ้แรงนะแรงแรงแรง แรงอยู่นะ <laughs> เอา เดี๋ยวพี่รักรออยู่นู่นนะเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนเติมน้ำมันเสร็จเลยแล้วกัน
นะครับเหมือนตอนนี้เหมือนมันเป็นรถมันแล้วอ่ะครับน้องๆ
<laughs>
เหมือนเป็นรถมึงแล้วอ่ะ อะไรมึงถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ฮะถ่ายพี่ แล้วว่าจะไป
กูจะ
จับ GPS ช่วยพี่ไง
ไปแดกอีบูดโดยที่มึงขับไงอันนี้กูจะหมอบแดก
นี่ ไหวเปล่าไหวเปล่า
คิดว่าไหวปะ
ไหวเปล่า
ไหวไหวได้ครับเร็วๆรีบไปเดี๋ยวเขาลงมาไม่จอดนาน
ถังน้ำมันพี่ก็ไม่ล็อก ถังน้ำมันก็ไม่ปิด ถังน้ำมันก็ไม่ปิด พี่อะ ที่พี่เปิดไว้ ใช่เหรอ
กูไม่ได้เปิดบ้านบอก
เออผมเปิดอยู่บ้านนี่หว่า ไปครับเราก็เติมน้ำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำเลย นะครับเราก็ออกมาแล้วนะครับผม อะไรนะอะไรนะพี่ ไหวหรือเปล่า รถพี่ยักษ์คันนี้ก็สเต็ป น่าจะเป็นลูก76นะครับ น่าจะ76แหละคันนี้ แต่ถ้าน้องๆอยากดูคลิปเต็มของพี่ยักษ์ก็ รอชมอยู่ช่องพี่ยักษ์เลยนะ เดี๋ยวแกลง อันนี้พาแกมาไล่ GPS ดูเฉยครับไล่เม็ดใหม่ พี่ยักษ์แกเพิ่งไล่เม็ดใหม่ไปให้พี่แบงค์ไล่ให้ รถแกก็สวยอยู่นะแต่งเยอะอยู่นะพวก โช้คโอลีนแท้ ปั๊ม หน้าหลังก็ แท้นะปั๊มบนก็แท้ ก็จัดมาเด็ดนะครับ ก็น่าจะแต่งไปหมดไปเยอะอยู่นะ ดูน้องบูดจะไหวหรือเปล่า น่าจะไม่ไหว คันนี้ก็170บวกเลยนะ170 G คิวตาเลย น่าจะ70ไปปลายเลยมั้ง น้องบูดแกก็แรงเหมือนกันนะแต่ว่า คาบูยังไล่ไม่จบอ่ะ แต่ก็พ่อขี่ได้แต่ว่า ท้ายไม่ค่อยเดินเท่าไหร่สเตอร์ก็ใหญ่ด้วยครับไม่สเตอร์น่าจะ29หรือ30นี่แหละมั้ง <laughs> ก็เพิ่งล้างคาบูไปเมื่อวานนะ ก็ไม่รู้ว่าจะขี่ได้ไหม ต้องลองไล่ดูใหม่ โค้งโค้ง ใจเย็นดิโค้ง <laughs> ก็พรุ่งนี้ก็ไม่พี่แบงค์ก็ไม่อยู่บ้านนะฮะพี่แบงค์แกไปทริปซีดูนะครับไปทริปเจ็ตจีซีดู ที่เกาะช้าง ก็น่าจะเหงาไปหลายวันเลย ไม่ได้ไปกับแกไงก็ งานอยู่บ้านเยอะก็เลยไม่ได้ไป เดี๋ยวเอาไว้รอบทริปหน้าแล้วกัน โอ้แรงแรงแรงไปแล้ว โดนเป็นพุ่งเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหว โดนยาวเลยอะ ไม่ไหวไม่ไหว โดนยาวเลย
โคตรแรงอ่ะพ่อกูบอกเลยสจเข้ามาใหม่โคตรแรง
อันนี้ไล่เม็ดใหม่เนาะ
ไม่เลี้ยวไปเปลี่ยนของกระโหลกมั้ง
ไปพี่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วนะดูดิ ไม่ทันเลยนะ โอ้ แรงจริง โดนไกลเลยอ่ะ โอ้ ไม่น่าไหวนะทุกคน <laughs> ได้กี่จีพี่ อันนี้พาแกมาจับจีเล่นเฉยๆนะ ไม่ไหวกับแกเลยแรงเกินท้ายแรงแรง ต้นขอแต่ท้ายโดน <laughs> หัวจะปวด ฮะ แรงแรง สุดสุด น่าจะวิ่งดีกว่าเดิมนะรอบที่แล้วก็ พี่ยักษ์ขี่เองก็น่าได้170กว่านะไม่ถึง170ไป แต่น้ำหนักแกเยอะไงน้ำหนักแก100กว่าเลยนะ เดี๋ยวถ้า น้องๆอยากให้พี่รีวิวรถ X-Max พี่ยักษ์นะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่ยักษ์กลับมาเดี๋ยวรีวิวให้ น่าจะไปกันหมดแหละไป ฮะ เดี๋ยวผม อีกสักหน่อยเดี๋ยวค่อยจบกัน ก็ น่าจะไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะพวกพี่แบงค์พี่ยักษ์แล้วก็พี่ เฟรมพี่เกม ซุปเปอร์ซิ่งน่าจะไปด้วยนะ นั่นแหละแต่ว่า พี่ไม่ได้ไป ก็อย่างที่ว่าแหละงานอยู่บ้านเยอะก็เลย ไว้โอกาสหน้านะว่าจะไป ก็ พี่แบงค์ คุยกันไว้อยู่ว่าทริปหน้า น่าจะมีอยู่แน่นอนนะครับน่าจะไป กาญนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิป ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ